Ole, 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 we are the best of champion. Ole, ole, ole.
ก็นักเตะที่สามารถลงเล่นได้พรุ่งนี้นะคะก็ ก็ตั้งใจที่สุดนะคะเชื่อว่าพวกเขาทุกคนเมื่อลงไปในสนามแล้วก็เล่นกันสุดหัวใจนะคะแต่ปัญหาของเราก็มีก็คือมีนักเตะนะคะที่มากับทีมด้วยนะคะเกิดอาการบาดเจ็บนะคะก็ประมาณ สามสี่ คนนะคะซึ่งการส่งรายชื่อ เอ เอฟ ซี Champions League เนี่ยสามารถส่งได้แค่ สิบเอ็ด ตัวจริงแล้วก็อีกเจ็ดคนในมานั่งสำรองเท่านั้นนะคะก็ ก็เชื่อว่าผู้เล่นที่เราจัดตัวลงไปเล่นในวันพรุ่งนี้นะคะสิบเอ็ด คนก็ สู้สุดใจนะคะเชื่อเพื่อมั่นอย่างนั้นนะคะอีกปัญหาหนึ่งที่นักเตะของเราแล้วก็ทีมงาน คิดว่ามันเป็น สิ่งที่เราแก้ไม่ได้นั่นก็คือสภาพอากาศนะคะซึ่งอากาศที่นี่เนี่ย จะเป็นร้อนแห้งนะคะร้อนแห้งตอนนี้นักเตะของเราก็ปากแห้งคอแห้งคือกินน้ำเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มสักทีนะคะจะไม่เหมือนกับอากาศทางเมืองไทยเมืองไทยนี่ร้อนแต่เรามีร้อนชื้นนะคะก็ ก็อันนี้คือเป็นปัญหาหลักนะคะก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าพรุ่งนี้นักเตะที่ลงไปวิ่งอยู่เก้าสิบนาทีในสนามเนี่ยจะเหนื่อยกว่าปกตินะคะก็จะอาจจะทำให้หมดแรงได้เร็วขึ้นนะคะแต่แต่ถามถึงใจแล้วทุกคนสู้ทุกคนนะคะไม่ว่าจะไทยหรือต่างชาติค่ะ
จะมีเซอร์ไพรส์ไปให้แฟนๆไหมครับ
ก็อยากจะมีเซอร์ไพรส์นะคะก็หวังว่าคือส่วนตัวเนี่ยคิดว่ายันเสมอเข้าได้นะคะศูนย์ศูนย์ก็เอาแล้วนะคะแล้วค่อยไปว่ากันที่บ้านนะคะเพราะว่านักเตะของ Esteghlal เนี่ยต้องบอกว่าเขามีทีมชาตินะคะที่อยู่ในทีมเขาห้าคนนะคะ หนึ่งในนั้นเป็นกัปตันทีมชาติอิหร่านนะคะแล้วเขาก็มีตัวจี๊ดคือเบอร์เจ็ดนะคะซึ่งเป็นกองหน้ายิงมาแล้วยิงประตูเยอะมากนะคะแล้วเขาก็มีแบ็กซ้ายนะเบอร์สองเหมือนกันนะคะแต่เป็นแบ็กซ้ายที่ไม่ได้ตั้งรับเป็นตัวที่เติมขึ้นเติมลงตลอดเวลานะคะแล้วก็แผงหลังก็ ทีมชาติอิหร่านทั้งหมดนะคะสี่ตัวนะคะก็ คิดว่าการจะเจาะเขาเนี่ยยากนะคะถ้าถ้าความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ยก็เราก็ต้องตั้งรับให้ดีที่สุดอุดให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ พยายามที่จะจบสกอร์ให้ได้ศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสองอะไรก็นี่คือ happy แล้วนะคะแล้วก็วันที่เขาไปเยือนเราก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะคะเพราะว่าอยู่ที่นี่นี่นักเตะไม่มีความสุขเลยนะคะคือป่วยกันหลายคนนะคะแม้กระทั่งต่ายก็ป่วยนะคะ ค่ะ
แล้วที่หน้า iMobile มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ก็มีกิจกรรมจากสปอนเซอร์ของเรานะคะ ทุก ทุกคนทุกทุกแบรนด์นะคะก็จะมาตั้งบูธนะคะแล้วก็จะมีของชำร่วยแจกให้แฟนบอลนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณที่แฟนบอลมาดูบอลมาเชียร์บอลหน้าสนามเหมือนกับเราแข่งจริงในเวลาที่ดึกนะคะคือเราบอลจะเตะที่เมืองไทยเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีก็คือเกือบห้าทุ่มนะคะก็ถือว่าเป็นการแข่งการเตะบอลที่ดึกที่สุดตั้งแต่เราทำทีมฟุตบอลมานะคะก็ทางสปอนเซอร์ก็จะจัดของนะคะเพื่อเป็นการตอบแทนเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแจกให้กับแฟนบอลของเราค่ะ
กิจกรรมเริ่มตั้งแต่กี่โมงครับ
หกโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะนะคะหกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะแล้วก็กองเชียร์เราก็จะมีมาร้องเพลงมีตีกลองมีอะไรที่มาเชียร์เหมือนกับเราแข่งจริงทุกอย่าง ที่หน้าสนามไอโมบายพรุ่งนี้นะคะเรามีกิจกรรมเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปสปอนเซอร์ของเราทุกแบรนด์นะคะจะมาตั้งบูธนะคะแล้วก็คือเหมือนเราแข่งจริงเลยนะคะ ทุกแบรนด์ก็จะมีของมาแจกจ่ายให้กับแจกจ่ายให้กับแฟนบอลนะคะ เพื่อ ขอบคุณที่แฟนบอลมาเชียร์กันหน้าสนามในเวลาที่ดึกมากก็คือสี่ทุ่มสี่สิบห้านะคะก็เป็นการขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์บอลในเวลาที่ดึกที่สุดตั้งแต่เราทำทีมฟุตบอลมาค่ะ
ป้าต่ายเห็น กูเชียร์เชียร์จากใจของกูสิบสองที่ส่งมาให้เราดูที่นี่แล้วเป็นรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือตัวเองเนี่ยได้ดูแล้วนะคะเพราะว่า ไปขอรหัส password Wi-Fi จากจากผู้จัดการโรงแรมมานะคะเพราะอินเทอร์เน็ตที่นี่เป็นปัญหามากคือ เข้าอะไรก็ไม่ได้แล้วเขาบล็อกนะคะมันมันช้ามากทุกอย่างช้ามากก็ให้ทางทีมงานทางนู้นส่งอีเมลมาก็ดูก็รู้สึกว่า เราต้องทำได้นะคะเราต้องทำได้เราอยากเราอยากให้นักเตะเราทำได้อย่างนั้นแต่ ในเกมการแข่งขันพรุ่งนี้มันก็มีข้อจำกัดที่ เราอาจจะมือเปล่ากลับบ้านก็ได้นะคะแต่เราก็มีความหวังว่าเราจะมีแต้มกลับบ้านนะคะเรามีความหวังอย่างนั้นนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้นะคะต่ายจะโฟนอินไปหาแฟนบอลที่หน้าสนามไอโมบายนะคะตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะก็ มาเชียร์กันเยอะๆนะคะนักเตะของเราแม้ว่าจะ ไม่ได้มองเห็นว่ามีแฟนบอลมาเชียร์ในสนามนะคะอาจจะมองขึ้นไปในอาซาดีสเตเดียมแล้วไม่เห็นใครสักคนเลยนะคะเพราะว่าวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ยเราไม่มีกองเชียร์นะคะมีแต่เป็นผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นที่จะนั่งในม้านั่งสำรองนะคะที่จริงๆแล้วในสนามนี้เขาไม่อนุญาตให้ผู้หญิงเข้ามาเชียร์ฟุตบอลนะคะประเทศนี้เขาไม่ให้แต่ว่าไต่มาในฐานะ เป็นเจ้าของทีม ก็ตกลงเจรจาเขาก็อนุญาตให้ผู้หญิงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะ มานั่งในม้านั่งสำรองได้นะคะวันพรุ่งนี้ก็มีหน้าที่หลายอย่างค่ะคือมาเชียร์บอลแทนพี่น้องกูสิบสองทุกคนแล้วก็มีหน้าที่จัดข้าวจัดของเตรียมเสื้อผ้าทุกอย่างอะไรให้แฟนบอลนะคะเพราะปกติเราจะมีสตาฟเข้ามาทำงานแต่คราวนี้เนี่ยเขาห้ามผู้หญิงเข้าแล้วก็แม้กระทั่งสตาฟผู้ชายที่เราเอามาด้วย ทางเขาไม่ได้ออก ไอ ดี ให้เราก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาได้พรุ่งนี้ก็จะเป็น คนเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟท่าให้นักกีฬาค่ะในห้องแต่งตัว
ได้ครับ
ค่ะ
ป้าต่าย ถ้าเกิดเรามีแต้มกลับไปเนี่ยป้าต่ายแต่งตัวอย่างนี้ไปให้แฟนบอลที่เมืองไทยถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
ได้ค่ะถ้ามีแต้มกลับไปหรือแค่ยันเสมอก็แต่งแล้วค่ะขอแค่ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสองก็ให้ทำอะไรก็ทำแล้วค่ะพรุ่งนี้ค่ะ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดรุ่นใหญ่เราไม่เคยกลัวใครซอกกราวคันเทพ